พี่พี่ขาดีเดย์ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันนี้วันนี้เขาจะมีการเริ่มตรวจสอบแล้วนะคะซิมการ์ดที่ชื่อไม่ตรงกันกับแอปพลิเคชันแอปพลิเคชันทุกแอปที่เราใช้งานอยู่ในปัจจุบันนี้เขาจะเริ่มตรวจสอบแล้วนะถ้าไม่ไปแก้ไขข้อมูลจะโดนระงับและจะไม่สามารถใช้แอปได้แล้วนะคะ วันนี้ค่ะ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะเริ่มตรวจสอบแล้วก็คัดกรองข้อมูลนะคะ ชื่อผู้ที่มีการผูก ซิม mobile banking ไว้ ไม่ตรง ถ้าหากว่าไม่ตรงกับแอปพลิเคชัน เขาจะเริ่มปราบปรามซิมผีบัญชีม้า ถ้าหากว่าพบว่าชื่อไม่ตรง ภายใน สี่ เดือน ระยะเวลา สี่ เดือนที่เขาจะตรวจสอบ ยังไม่มีการเข้าไปแก้ไข เขาจะระงับทันที จะไม่สามารถใช้แอปพลิเคชันได้แล้วนะคะ ก็คือตอนนี้ยังใช้ได้ไหม ยังใช้ได้ ยังใช้ได้ปกตินะคะ ภายใน สี่ เดือนนี้ยังใช้ได้อยู่นะ แต่ถ้าหลัง สี่ เดือนไปยังไม่แก้ไขข้อมูล ก็คือจะใช้ไม่ได้แล้วนะคะ พี่ๆหลายๆท่านสอบถามข้อมูลเข้ามาว่าวันนี้พี่จะใช้แอปไม่ได้แล้วใช่ไหม ชื่อพี่ไม่ตรงกับซิมเลย ก็คือยังใช้ได้อยู่ เขายังให้เวลาที่เราจะเข้าไปแก้ไขข้อมูลด้วยก็คือ สี่ เดือน อะไรแก้ยังไงล่ะ ขั้นตอนแรกค่ะ ยังไม่แน่ใจเนาะว่าไอซิมที่ใช้อยู่ณปัจจุบันเนี้ยมันผูกกับแอปพลิเคชันน่ะ มันตรงกันไหมอันนี้พี่ก็ไม่รู้อ่ะ เนี่ยกรอกนะคะด้านหน้า น้องลงให้แล้วนะ กดเลย กดตรวจสอบซิมว่าใช้ชื่อเราไหม ถ้าหากว่าใช้ชื่อเราก็ไม่เป็นไร ไม่ต้องแก้เนาะ แต่ถ้าไม่ใช่ภายในสี่เดือนต้องไปแก้นะคะ ต้องต้องรีบเข้าไปแก้ก็คือเปิดบัญชีใหม่ ลงทะเบียนให้มันเป็นชื่อเรา มีกี่ธนาคารกี่แอปไม่รู้ค่ะ ต้องแก้หมดนะคะ ต้องแก้หมดทุกธนาคาร ถ้าไม่แก้เขาจะระงับซิม แล้วก็จะไม่สามารถเข้าใช้งานแอปพลิเคชันได้ ภายในสี่เดือนนะพี่ๆ ภายในสี่เดือน ไม่ใช่วันนี้นะ วันนี้ยังใช้ได้อยู่นะคะ ยังใช้ได้อยู่ ซึ่งทางกสทช.มีการออกมาประกาศ จะมีการปราบปรามซิมผีบัญชีม้า ผู้ที่มีการถือครองซิมที่ไม่ตรงกันกับแอปพลิเคชันที่มีการผูกไว้ อันนี้ก็คือเขาก็จะมีการยกเลิกแล้วก็คือตัดไปเลย ซึ่งมาตรการดังกล่าวนะคะ ที่เกิดขึ้นอ่ะทำไมอ่ะจะมาระงับอะไรตอนนี้ใช่ไหมคะ หลายๆคนสอบถามเข้ามามาตรการดังกล่าวนะคะ ทางสำนักงาน กสทช.มีการมุ่งมั่นนะคะ ที่จะจัดการกับไอ้พวกซิมผีบัญชีม้าค่ะ ที่มีปัญหากันอยู่ทุกวันเนี้ย ที่อยู่ในระบบธนาคารออนไลน์นะคะ และอยู่ในความครอบครองของมิจฉาชีพณปัจจุบันนี้ไม่ว่าใครล่ะจะไปเปิดไอ้ซิมผีบัญชีม้าเนี่ย มันอยู่นู่นกับไอ้พวกมิจฉาชีพอะค่ะ ปัญหาก็คือที่เกิดขึ้นเขาก็จะปราบปรามให้เต็มที่เลย ถ้าใครมีซิมผี เป็นชื่อตัวเอง แต่บัญชีบัญชีหนึ่งอันนี้ก็คือเขาก็จะจัดการให้เด็ดขาดเลยนะคะ เพื่อที่จะปราบปรามพวกบัญชีม้านี่ซึ่งจะทำให้กลุ่มมิจฉาชีพค่ะทำงานยากขึ้น ซึ่งก็จะทำให้ซิมผีบัญชีม้านะคะหมดไปหรือไม่ก็ลดน้อยลงนะคะ เพื่อที่อาจจะลดปัญหาเพื่อที่จะให้ทางมิจฉาชีพทำงานยากขึ้นนะคะนี่เขาก็มีการประกาศออกมาแล้ว ภายในระยะ สี่ เดือนนะจ๊ะ สี่ เดือนค่ะพี่ๆค่ะ ภายใน สี่ เดือนนี้อ่ะไม่แก้โดนตัดแน่นะคะ ช่วงนี้ยังใช้ได้ไหมยังใช้ได้อยู่นะ ยังใช้ได้อยู่ก็เข้าไปแก้ไขซะกรอกข้อมูลนะ ถ้าไม่แน่ใจตามเบอร์โทรที่น้องขึ้นให้ตอนนี้เลยนะคะ